สวัสดีครับ ก็พวกเรา iReview นะครับ
ผมดีมนะครับ
ผมก๊อฟครับ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Age of Hua Hin ครับโอ้โหโรงแรมนี้นะครับ
เพจก๊อฟ Huahin
ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ริมหาดนะครับหัวหินเหมาะสำหรับคนที่อยากว่ายน้ำนะครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่
ค่อนข้างใหญ่
กลางๆแหละแต่ว่ามีวิวออกไปเป็นทะเลนะครับ ก็จะสบายๆนะครับ
ใช่
ไม่ไกลจากหาดเลยเพราะว่าเดินลงหาดได้นะครับ ส่วนความสวยงามจะเป็นยังไง
ก็
เราก็ไปดูกันเดี๋ยว
นะครับก็หลังจากได้เห็นบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูแถวๆห้องพัก
ในส่วนโรงแรม ครับ
ห้องพักแล้วก็โรงแรมมาดีกว่าเนาะ
ครับเดินไปตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นสระใหญ่นะครับของโรงแรมเป็นสระสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็จะมี ที่ให้นอนพักอยู่รอบสระนะครับ ก็ดูสบายๆเหมือนจะมีสถาปัตยกรรมเป็น
ใช่
นกนางนวล2ตัวพ่นน้ำอยู่3สิ
ตรงนี้ที่น่าคิดว่าน่าจะถ่ายรูปสวยนะหลังจากที่เราเดินจากสระว่ายน้ำหาดมา
ถัดมาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ของที่กินอาหารนะครับ
อ่า มีของกินอาหารมีชั้นบนชั้นล่างด้วยนะฮะ
ครับ แล้วก็จะมีบาร์ของโรงแรมอยู่ฝั่ง
ห้องของบาร์มีอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็สำหรับใครที่มาพักที่นี่เนาะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวรอบๆของโรงแรม
ครับ ที่ใกล้ๆนะครับ ก็จะมีอุทยานแห่งชาตินะครับ เป็นมูลนิธิช้างหัสดินนะครับ แล้วก็มีสวนสนุก2 แห่งนะครับ
อ่า ใช่
ก็มีสวนสนุก Black Mountain นะครับประมาณ10กิโลเหมือนกันแต่ถ้าเป็นวานานาวา
ครับ
Water Jungle ก็15กิโลเมตรนะครับ
อ่า แล้วก็
แล้วก็
ชายหาดใช่ไหม
ชายหาด ถ้าเป็นหาดหัวหินนะครับ11กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสถานที่ยอดฮิตอย่างตลาดซิคาด้าครับอยู่ที่15กิโลเมตรครับ
ใช่ครับสำหรับคนที่ไม่อยากไปไหนก็มีทะเลใกล้ๆก็สามารถเล่นได้นะครับ
ก็เพียงพอสำหรับการพักผ่อน ในส่วนของทางเดินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางเดิน และด้านข้างก็จะเป็นสนามหญ้านะครับ สบายๆให้บรรยากาศที่ เหมือนมาพักผ่อนนะครับ ซึ่งจริงๆก็เหมือนมาพักผ่อนแหละเพราะเรามาโรงแรม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนในโซนของห้องพักนะครับ ที่อยู่ใกล้กับ สระ และก็ชายหาดมากที่สุดนะครับ ก็วิวก็ไม่ได้เป็นซีวิวนะครับ อันนี้ก็จะหันเข้าเป็น วิวของสวนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นหนึ่งไฮไลท์ของโรงแรมนะครับ ก็จะเป็น กระเบื้องนะครับ เป็นลายไทยๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะนะครับ มีกระเบื้องหลายสีสำหรับคนที่ชอบมาถ่ายรูปที่รีสอร์ทเนี่ยก็น่าจะชอบในจุดๆนี้นะครับ สระว่ายน้ำของโรงแรมมีทั้งหมด 4 สระนะครับ ที่เราเห็นไปสระแรกนะครับ คือสระใหญ่สุดนะครับ อันนี้เป็นสระในส่วนของหน้าห้องนะครับ ก็จะมีตรงนี้เพิ่มเติมอีกสำหรับคนที่จองห้องที่ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะมีสระอยู่หน้าห้องเลยนะครับ ก็เป็นสระที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่ากำลังพอดี
เฮ้ย
มาครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูห้องพักกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้เราเป็นห้องหมายเลข
หมายเลข6206นะครับ
ผมเลือกห้องที่ราคาถูกที่สุดนะครับ เข้ามา
ในส่วนของห้องน้ำมันก่อนเลยนะฮะ
เปิดห้องน้ำ เป็นไงบ้างครับ ก็กว้างขวางดีนะครับ มีอันนี้มี
มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับ
เปียกคนแห้งนะครับ นี่เฮ้ยมีม่านด้วย จะลองรูดขึ้นดูนะฮะ
อ่า
นี่นะครับ
สามารถเห็นจากที่นอนได้เลย
ก็จะเป็นวิวเปิดๆนะครับ แล้วก็มีฝักบัวอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่ากว้างขวางดีประมาณหนึ่งเลยนะครับกับห้องพักห้องนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น
บาร์มินิบาร์นะครับ
บาร์กับ ตู้เย็นนะครับ ก็เครื่องดื่มที่ฟรีก็มีเพียงแค่น้ำเปล่ากับชากาแฟ
ใช่
นะครับ ส่วนถั่วกับน้ำอัดลมก็จะคิดราคาเพิ่ม
ใช่ครับพื้นที่ห้องค่อนข้างกว้างนะ
มีส้มด้วยนี่
เฮ้ย
สองคนนะครับ
สุดยอดมาดูข้างนอกดีกว่า นี่น่าจะเป็นไฮไลท์ นี่เรามีอ่างอาบน้ำอยู่ข้างนอก
มีอ่างขนาดใหญ่นะครับตรงนี้
มาดูเลยไออ่าง นี่ก็เหมือนกับเป็นจุดชมวิว
อันนี้เป็นวิวสวนนะครับ
นะ
ตรงนี้แล้วเราจะเป็นอ่าง ด้านข้างจะตกแต่งด้วยกระเบื้องนะครับ
มีตัวอาบน้ำเหมือนกันที่อาบน้ำ
มีที่อาบน้ำให้ด้วยนะครับ
นะครับ
แล้วก็มีไม้ระแนงเพื่อความเป็นส่วนตัวนิดหน่อยนะครับสำหรับตรงที่อาบน้ำ
ครับ
outdoor ตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยสำหรับราคาประมาณ
3,000
3,000 ต้นนะครับ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับ ส่วนผมได้ประมาณ 2,000 ปลายๆนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับใครที่อยากมาพักที่นี่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ชื่อว่าโรงแรม
Age of Hua Hin Resort นะครับ
รีสอร์ทนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาลองรีวิวอาหารเช้าเพราะเขามีอาหารเช้าให้ด้วยครับ
โอเคสำหรับห้องพักก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ตอนนี้นะครับตอนเช้าแล้วเราจะลองดูห้องอาหารกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปเลย เรื่องบาร์ก๋วยเตี๋ยว ดูว่ามื้อเช้าตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็มี ซุปเห็ดนะครับมีสปาเกตตี้ มันฝรั่งทอดครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเค้ก นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ
นี้ในส่วนของน้ำนะครับ มีน้ำฝรั่งน้ำส้ม
น้ำเปล่า ไข่นะครับ ซีอิ๊วมะนาว ก็ หมูผัดพริกไทยดำ มีแกงเห็ดไก่โอเคเลย เหมาะกับคนที่กินมื้อเช้าหนักๆนะครับก็ถือว่าเอาอยู่เลย ก็มี สุดท้ายเป็นซาลาเปานะครับ ก็มีขนมปังปิ้ง กับเบเกอรี่ข้างล่าง
ในส่วนของผลไม้นะครับ
นะครับเราก็จะมีผลไม้กับเครื่องทำกาแฟสดนะครับก็มีเอสเปรสโซ่นะครับอเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้นะครับแล้วก็นมร้อน ส่วนจะเป็นกาแฟไทยนะครับหรือชานมเย็นตรงนี้ก็มีให้เลือกนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปของโรงแรม Age of Hua Hin Resort นะครับ
ครับผม
สิ่งที่ผมชอบเนี่ยในโรงแรมนี้ก็จะมีเรื่องของลายอาหารเช้านะที่ค่อนข้างจัดเต็มมากๆ เราสามารถกินได้แบบกะเอาอิ่มได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่าแค่กินเล่นๆนะครับ มีอาหารไทย มีสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่แบบผมชอบมากนะครับแล้วก็สำหรับคุณก๊อฟชอบอะไรบ้างครับที่นี่
อา ก็ในส่วนของเรื่องของที่พักครับเพราะว่าจริงๆอันนี้พอเข้าไปอะมันจะมีส่วนหนึ่งคือเราสามารถต่อ ลำโพงต่อเสียงเข้าไปในห้องน้ำได้เลยอาหรือว่าบางทีเราอาจจะต่อจากสมาร์ตโฟนขึ้นทีวีก็ได้อันนี้อะบางโรงแรมไม่มีอะนะเพราะว่าอันนี้สามารถดูยูทูบในโทรทัศน์ได้ด้วยอา
หรือคุณจะเอาโน้ตบุ๊กมาคุณก็ต่อเสียบเข้าตรงได้เลยมีพอร์ตรองรับนะครับ
ใช่ ใช่ครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะอา
ซึ่งตรงนี้ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับโรงแรมนะครับ
ก็สำหรับโรงแรมนี้ก็บรรยากาศประมาณนี้เนาะ
ผมถือว่าโอเคสำหรับราคาประมาณ
ใช่
3,000 นะครับสำหรับใครมาหัวหินก็ลองมาดู
ใช่
Age of Hua Hin Resort ดูนะครับ
ใช่ครับก็ครั้งหน้าเดี๋ยวไปโรงแรมใหม่เดี๋ยวจะถ่ายให้ ชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะสวัสดีครับ
ดีครับ
When I'm with you, I am able to keep pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance.